สวัสดีครับ พวกเรา We are here ผมเฮียโย่งและพวกเรามาอยู่ที่นี่ที่สถานีรถไฟมักกะสัน เคยสงสัยนะฮะว่า ตรงข้างๆทางรถไฟเนี่ย มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเฮียโย่งอยากรู้จริงๆเฮียโย่งจะพาเดินไปตามรางรถไฟแล้วดูกันว่ามันมีอะไรกันอยู่บ้างข้างทางรถไฟงั้นเดี๋ยวตอนนี้ใกล้ๆสถานีรถไฟมักกะสันเนี่ยเขาจะมีตลาดชื่อตลาดมักกะสันเดี๋ยวเราจะเดินไปดูกัน นี้เรามาอยู่ข้างหน้าหรือว่าเรียกว่าข้างๆก็ได้นะของไอสถานีมักกะสันเนี่ยซึ่งมันคือตลาดมักกะสัน มันเป็นแผงลอยเนี่ยมาเดินเล่นกันก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง ของอย่างสดอ่ะ เออว่า
อันนี้ก็จับใช่ แล้วเนี้ย
ไอ้นี่กระเจียว เนื้อหมู แต่คือดูดิมันยังมีแผงว่างอยู่เดี๋ยวเรามาลองถามพี่เขากันดีกว่าว่า ว่าแผงว่างนี่คือจะมีใครมา
ได้
โมงเช้า
อ๋อแปดแปดโมงเช้าเหรอพี่
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวจะเข้ามารถไฟอีก มารถไฟแล้วก็ร้านนี้มาอีก
อ๋อ อ๋อก็จะเต็มเลยใช่ไหมครับพี่
จะจะจะเต็มหมดเลยเนี่ยร้านที่ว่างๆ
อ๋อ คือว่าเนี่ยมีมีพี่พี่ที่เขามาเซตกันอยู่แล้วนะก็คืออยู่ตรงนี้แล้วก็แผงว่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นพวกพี่แม่ค้าที่เขามาจากต่างจังหวัด เห็นพี่เขาว่ามาจากแปดริ้วเพราะรถไฟอันนี้มันเป็นสายตะวันออกไงอ่ามาจากแปดริ้วเดี๋ยวเขาก็มาแล้วก็มาวางแผงกันตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงพวกแม่ค้าเนี่ยเขาจะมากับรถไฟเที่ยวนี้ฉะเชิงเทรากรุงเทพมาลงตรงเนี้ยประมาณเจ็ดโมง เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าเขาจะมีของอะไรแปลกๆมา
Few moments later. Three days later. Twelve seconds later. three twenty-eight A M eight oh one P M The next day.
นี่มีส่งซิกกันด้วยครับ ข้างหลังเนี่ยเป็นคนขึ้นปกตินะ พี่อันนี้มาจากไหนครับ
แปดริ้วครับผม
แปดริ้วเลยครับ มาแปดริ้วอะระวังพี่ระวัง เดี๋ยวเฮียช่วยพี่เอง เดี๋ยวเราไปตามหาพี่พ่อค้าที่มาจากฉะเชิงเทรากันดีกว่า โอ้โหด้วยมีอันนั้นปลาบูเห็นไหม
ปลาบูพี่โอ้พี่เขามีปลาแบบ
เออ นี่ เห็นไหมนี่นี่เพิ่งลงของเพิ่งลงเลยนะเนี่ย
อันนี้คือลูกค้ามารอเลยอะ
เออ
มาของเขาของปลานาปลาแต่
อ๋อปลานาไม่ได้ปลาเลี้ยงใช่ไหมพี่ครับ
ไม่ใช่ ปลาเลี้ยงไม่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 
ไม่อร่อย
แท้หมดเลย
ครับผม
นี่พี่เขาเพิ่งมาลงเมื่อกี้เองนะ
เพิ่งมาเอง
อันนี้แสดงว่าพี่มาดักรอเขาเลยใช่ไหมฮะ
ต้องรอเขา
อ๋อ
<laughs> หมดไวโอ้โหปลา
อร่อยนะ
ดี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 ปลา
ดี
ครับ
ปลาดุกวีหายาก
ครับ
ครับ
ขายถูกด้วยโลร้อยบาท
อ๋อครับ ครับขอบคุณครับอ่าหลังจากเรามาดูตลาดตอนเช้ากันแล้วนะฮะพี่ๆจากฉะเชิงเทราเขาเอาของที่บ้านเขาเนี่ยมาขายของสดๆคนมารอซื้อกันเพียบเลยเดี๋ยวตอนนี้มันเริ่มสว่างแล้วเดี๋ยวเราจะร่วมเดินทางกันไปตามรางรถไฟจนถึงสถานีหัวลำโพง เรามาดูกันว่าชีวิตข้างทางของรางรถไฟเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง เราเราจะเดินถึงใช่ไหมวะ
เออไม่รู้ว่ะไอ้เหี้ย
อันนี้ก็ ทางเข้าโรงงานมักกะสัน ดูดีเลยนะ ตรงนี้มันยังไม่มันยังไม่ค่อยพ้นจากในเมืองเท่าไหร่เลยตรงนี้มันจะเริ่มถึงตรงนี้แล้วประตูน้ำแต่หลังจากนี้ไปเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันอีกที ไอ้ตรงนี้เราขับผ่านตลอดเราเห็นแหละว่ามันเดินได้เนี่ย เดี๋ยวหลังจากประตูน้ำไปเนี่ยเดี๋ยวจะรู้
งาน street ที่เป็นของวันอัพนะนี่ของต่างประเทศนะ
เฮ้ยตอนที่นี่เว้ยเคยเล่นมาตอนเด็กๆไอ้ที่เอามือไปโดนแล้วมันหุบอ่ะ
เคย ใช่เคยเคย
อ่ะแม่งหุบ
อันนี้เขาเป็นแรปเปอร์ชื่อดังนะเว้ย
เฮีย เอ้ยชื่ออะไรวะ
ไมยราบ
ไม่ดูหน้าคุ้นคุ้นเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไร
โอ้เฮียปลาเดินต่อไอ้สัตว์เดี๋ยวไม่ถึงอย่างที่เห็นกันเนี่ยดูดิ
อ่าก็เป็นที่นอน
เออเป็น homeless เขาก็มานอนกันอย่างเงี้ยแต่ก็ มีเก็บพวกของเก่ามาขายด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จะบอกอะไรให้ป่ะ
เออ
ไมยราบจำได้ไหมไมยราบอ่ะ
อ่า
อ่าเล่นมึงเขาให้
ไอ้ไอ้เฮียเอ้ยมึงมาแรปตรงตีนกูแล้วไงไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ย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 ไอ้เฮียเจ็บไอ้สัตว์ตอนนี้มาถึงนี่แล้วตรงประตูน้ำเดี๋ยวเดินไปอีกล็อกนึงอ่ะข้างหน้าจะเป็นพญาไทละ ก็ ตรงนี้ก็เป็น เอ่อเรียกว่าเป็นชุมชนตรงข้างรางรถไฟอะนะครับ ก็พูดดังไม่ได้เดี๋ยวเขาตื่น ยังเช้าอยู่ ก็ น่าจะเป็น เก็บพวกของเก่าพวกขวดพวกอะไรอย่างเงี้ยมาไว้ข้างๆนี้เราก็อาศัยอยู่ตรงนี้ไปเลยเดินมาก็ เยอะขึ้น ส่วนใหญ่ก็เป็นเนี่ยแหละเอ่อพวกขาเอาเก็บของเก่ามาขาย เอาขยะมารวมๆกันไว้แล้วก็คัดกรองแล้วก็มีพืชพืชผักสวนครัว นี่
เขาก็ปลูกผักสวนครัวนะ
นี่ผัก ผักสัง ก็ อยู่อย่างเรียบง่ายแต่แต่คิดดูดิตรงนี้แม่งเอาไกลไกลไกลเป็นสถานที่
อ่า เลี้ยงไก่
ตีไก่เลยอ่ะมีเลี้ยงไก่อยู่ตามข้าง <laughs> ข้างทางรถไฟอ่ะ
เออ
ใครจะรู้ว่ามีไก่ชนเลี้ยงข้างทางรถไฟเว้ย
แล้วเป็นแบบจริงจังนะ
เออ
มีชื่อฟาร์มชื่ออะไรเรียบร้อย
ชื่อสมาคมตีไก่ ตอนนี้พอเดินมาเรื่อยๆเนี่ย ตรงนี้เริ่มจะเป็นจริงจังละเป็นเป็นบ้านสังกะสีเป็นหลังๆเริ่มมีร้านชำ
อืม
ก็ วิถีชาวบ้านนะนะ
อ่า
ก็ต้องมีเนี่ยเครื่องซักผ้า นี่ถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนเนี่ยข้างทางรถไฟไม่มีหรอกเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญเงี้ยก็ตรงนี้มัน มันเหมือนกับว่า ทางรถไฟมาตัด ชุมชนเขาอะ มัน แต่ในความเป็นจริงแล้วมันน่าจะเป็น ทางรถไฟสร้างมาก่อนแล้วชุมชนค่อยสร้างมาทีหลังนะก็ ตอนเนี้ยถ้าเกิดจะเห็นกันเนี่ย มันจะถึงแล้วล่ะ ใกล้จะถึงแล้วเห็นไหม ข้างๆตลอดข้างทางเนี่ย เป็น เป็นบ้านหมดเลยอ่ะเออเนี่ย ตลอดข้างทางเนี่ยเป็นเป็นบ้านเป็นชุมชนหมดเลย เขาก็อยู่เหมือนกับอยู่ต่างจังหวัดนะแต่เอาต่างจังหวัดมาไว้มาไว้ตรงข้างทางรถไฟอ่ะเออช่วงระหว่างประตูน้ำเนี่ยมาข้างหน้าเนี่ยพญาไท
อ่าเนี่ย ก็คือระหว่างเนี่ยอันนี้ข้างหน้าเป็นพญาไท
เนี่ยข้างหน้าพญาไท
แล้วก็
อ่าตรงนั้นอ่ะประตูน้ำ
เป็นไงบ้างช่วงที่เดินผ่านมาช่วงนี้
ระหว่างตรงเนี้ยเดินผ่านมาเนี่ย แม่งเลี้ยงไก่กันเยอะมาก
ไก่ชนนะ
เออไก่ชนอย่างกับฟาร์มไก่แล้วเลี้ยงแบบจริงจังไม่ได้อยู่ในซุ้มเลยเป็นกรงเลย เนี่ยที่มาคนไทยกับไก่ชน
ก็อาชีพ จริงที่เป็นแบบว่าส่วนใหญ่จะเป็นวินมอเตอร์ไซค์ขับวินไปด้วยเลี้ยงไก่ชนไปด้วยนะ
เออ เออขับวินเลี้ยงไก่ชนเอาไปตีกันสนุกอ่าแล้วก็พวกป้าๆก็ขาย ขายไอ้พวกอาหารไปตามสั่งแล้วก็ เอ่อร้านชำร้านชำ
อ่าใช่
เออ เดินผ่านมาก็จะตามทางก็จะมีขายของเก่าเป็นปกติ แล้วก็
เก็บไม่ใช่ขายเก็บของเก่า
เออเก็บของเก่ามา แต่ส่วนใหญ่แล้วเห็นก็กระป๋องเบียร์เพียบ <laughs> สถานีพญาไท หรือว่าที่ทุกคนรู้จักในนามของ บี ที เอส พญาไทอยู่ข้างบนเนี่ย ถนนพญาไทละ
เขาอ่ะข้ามเนี่ย สะพานลอยแถวนี้
เออ
แต่เนื่องจากของเรามาจากรถไฟไง
เรามันเด็กทางรถไฟอ่ะ
เออ เราก็เลยรอ
อ๋อ ในที่สุดเราก็ข้าม สถานีพญาไทมาแล้วข้ามถนนพญาไทเดี๋ยวอันเนี้ยต่อไปมันจะเป็นวรรคสุดท้ายที่ไม่เคยมีใครเห็นกันว่าก่อนจากพญาไทไปจนถึงหัวลำโพงเนี่ยมันจะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาเดินไปดูกัน โอ้ยมี มีห่านด้วยว่ะเฮ้ย เห็นยัง
เออเขาเดินกันเลนนี้ไหมโยก เรา
เห็นเห็นจุดสังเกตยังว่าว่าตรงนี้ยังไง อ้าวสังเกตได้ก็มีหมาไง
ฮะ
อ้าวมีหมาไงเขาเลี้ยงหมา
เออใช่ใช่ต่างจากเมื่อกี้
เออเพราะอะไรเพราะตรงนี้ มันชุมชนมันเยอะกว่าไง
เออ
เข้าใจว่าตรงนี้คงคงต้องเลี้ยงเอาไว้กันใครมาขโมยของอ่ะ เอ้ยที่จริงมันไม่ไกลนะเว้ย
ไม่ไกล
เนี่ยเดินเดินต่อไปก็เป็นอุรุพงษ์แล้วเนี่ย
แล้วเดินต่อจากอุรุพงษ์
ก็หัวลำโพงอะ
อุรุกวัย
ไอ้เหี้ยไกลไป
โอ้ยนี่ตัดผมที่ไหนเนี่ยน้องเท่โคตร ขอดูหน่อย
ก็อันนี้เดี๋ยวเราพอดีมาเจอร้านสถานีกาแฟเนี่ยของพี่เขา
อ่านี่
เอ่อระหว่างทางระหว่างทางก่อนถึงหัวลำโพงนะพอแวะก่อนจะได้มีแรงไปหัวลำโพงต่อ
สอคืออะไรนะครับ
อ่าเป็นรถไฟเขามาพ่นนะครับเพื่อที่จะย้ายที่อยู่ไล่รื้ออะไรประมาณเนี้ย
อ๋อนี่คือแสดงว่าจะต้องรื้อแล้วเหรอครับ
อ่าใช่ครับเขามีโครงการอ่ารถไฟเชื่อมสามสถานีอะครับ
ครับ
ก็จะผ่านฝั่งนู้นแหละครับเขาก็เหมือนประมาณว่าจะเอาที่คืนอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
ก็ที่พ่นก็เหมือนประมาณว่าเออบ้านหลังนี้ที่เท่านี้สองร้อยสี่สิบสองร้อยสิบเอ็ดมศอะไรเงี้ย
คือไปแน่นอน
ก็ต่อสู้ต่อไป
โอเคครับสู้ๆครับพี่
ไปสู้ๆครับ
ครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเดินกันต่อดีกว่า
ข้างหน้านี่คือ
ข้างหน้านี่คืออุรุพงษ์
ไปอุรุพงษ์
ไป ขอบคุณครับ หลังจากที่ ได้นั่งดื่มกาแฟแล้วก็ มีบทสนทนากับพี่เจ้าของเขานะ
อืม
คือพี่เขาก็เล่านะตรงนี้มันยังเป็นที่การรถไฟแต่เขาก็อยู่กัน
อืม
อยู่อยู่กันมาตั้งแต่เกิดอะไม่รู้จะย้ายไปไหนอะ
อืม
ป้าที่แบบว่าซักผ้าอยู่เขาก็อยู่กันมาตั้งแต่เกิดไม่รู้จะย้ายไปไหนมันอาจจะมีหลายคนเข้าใจว่า ไอ้ตรงข้างๆทางรถไฟเนี่ยเดินแล้วมันเปลี่ยวอันตราย
อืม
มันไม่เป็นอย่างที่คิดเลยนะ
อืมจริงน่ารักพี่เขาอัธยาศัยดี
เออ แล้วก็ไม่ได้มีการมั่วสุมอะไรนะ ก็เป็นเอาง่ายๆเหมือนเหมือนเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งอะที่อยู่กลางเมืองเฉยๆละ
จริง
อันนี้ก็ อีกแล้วครับ
ผมไปคุยกับพี่เขาหน่อยได้ไหม
ซุ้มไก่ชน เจอพอดีเขาเลี้ยงไก่ไว้ข้างตรงข้างหน้าตรงเนี้ยเยอะเลย
เลี้ยงไก่ไว้
เราก็เลยอยากรู้ว่า อยากรู้เรื่องไก่ขึ้นมา เราก็เลยแวะถามพวกพี่เขา
เนี่ยมีแต่ไก่ชนหมดเลยแถวเนี้ย
ครับ แล้วแล้วแต่ละตัวมันต่างกันยังไงมันไอตัวนั้นตัวนั้นไก่ไหม
ฮะ ตัวไหนตีดีมันก็ตีแต่ตาอย่างเดียวเลยตัวไหนตีไม่ดีมันก็
ครับ
ก็ไม่ดี
อ๋อ
ตัวไหนตีดีก็ตีแต่หูแต่ตาอย่างเดียวเลย
อ่ะ
อย่างไอตัวนี้คือผ่านการตีมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยตีมาแล้วตีสามสามยกมาแล้วเนี่ย
ตัวนี้ดีไหมตัวนี้เก่งไหม
ตัวนี้ดีเออใช้ได้
ตัวไหนฮีโร่ตัวไหนฮีโร่
อ๋อ
มามาดูตรงนี้
อ่า
ตัวที่โล
ดูตัวฮีโร่หน่อย ตามมาตามมาดูตัวฮีโร่
เนี่ยพวกนี้ชนชนหมื่นมาแล้วพวกนี้ใช่
อ๋อนี่ชนหมื่น อ๋อ
พ่อพันธุ์ตัวเก่งเลยเนี่ย ตัวนี้เลยเก่งที่สุดเลย เบอร์แข้งเออ
อืม
มาล่อเออมันชนะ
เออ
อ่า
มาแล้วสามตัวเนี่ยมันชนะมาแล้วเขาตีชนะ
เออ
ได้ตังค์มาแล้ว
โอ้ โหอันนี้พี่เลี้ยงเยอะมากแล้วอันนี้คือลูกไก่ชนด้วยป่ะเนี่ยพี่
นี่ตัวลูกมันพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันมาดีนะ
อื
อืม
ม
ตีชนะมาหมดอะแถวนี้
โอ้โห
ตีชนะมาแล้วหน่อยไม่ช่วยไม่อะไร
โอ้โห ถ้วยเต็มไปหมดเลยครับ
เออ ช่วยเตรียมเงินตีเท่าละแสนน่ะนะตีเป็นแสนเลยไหม
ลุงก็อยู่ตรงนู้นน่ะมี
อ๋อ
ครับ
ต้นขนุนอยู่เนี่ย
อ๋อ
นั่นแหละ
อ๋อ
มันไม่ก่อนเนี่ย เมื่อเมื่อโหเมื่อก่อนเนี่ยฟ้าทลายโจรไม่ท่าเพชรพะเยา
อ่าอ่า ฮะ
เพชรพะเยาไม่มีสอเขียนชัยคุณลุงแล้วมาเพชรศรีเกตอีกเนี่ย
ฮะ
อันนี้ก็โอ้ย
ลำไยสามลำไย
แต่ละซุ้มลำไยอันนู้นซุปทหารอันนั้นเชิงสายลับอันนู้นซุ้มซุปเปอร์น้อยโอ้ย
อ๋อ เยอะเมื่อกี้
เต็มไปหมด
เลอะเลอะ
ผมเดินไปเยอะเลย
เลอะเลอะเยอะเยอะ
มาเจอเรื่องของไก่กันไปสักพักหนึ่ง เรามารู้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ทางรถไฟสายหัวลำโพงฉะเชิงเทรานี่นะ
อ่า
คือเป็นอีกที่ของ ซุ้มไก่ดังๆเพียบเลยตลอดทาง
ฮัลโหล
ไก่แพงๆทั้งนั้น เรากำลังจะถึงที่ ถนน พระรามหกแล้วหรือว่าเรียกว่าสถานีอุรุพงษ์ตรงนี้ตอนนี้เราก็เดินมาถึงตรง จุดของแยก ที่เขาเรียกว่าสถานีอุรุพงษ์แล้ว ป้ายหยุดอุรุพงษ์เรากำลังจะเดินข้าม ถนนพระรามหกกันขอขอเช็คเส้นทางกับพี่เขาก่อน พี่ครับรบกวนสอบถามครับว่าถ้าเกิดผมจะเดินไปที่หัวลำโพงนี่ผมต้องเดินตรงนี้หรือข้างในอะครับ
ไปถึงหัวลำโพงเลยใช่ปะ
ครับ
ก็ประมาณกิโล นิดๆเดินได้ครับแล้วก็เลี้ยวไปตามไปถึงนี้มันจะออกไปประมาณสามร้อยเมตรเนี่ยเราจะถึงห้าแยกใหญ่ๆอ่ะ
เดินได้ใช่ไหมพี่ตรงนี้ อ๋อ ครับ แล้วเราก็เดินต่อในทางรถไฟได้
อ่ะ ใช่ครับมันก็ตรงไปเลยมันก็มันก็ไปโค้งไปตามนี้อันนี้อันนี้เขาเรียกโค้งทางรถไฟ
อ๋อโอเค อ๋อโค้งทางรถไฟตรงนี้เรียกว่าโค้งทางรถไฟครับ
ใช่ครับ
คงทางรถไฟ
แล้ว
ครับ
เราไปสักสองสามร้อยเมตรเราจะทะลุแยกใหญ่ๆครับเป็นแยกแยก
ครับ
แยกโรงพยาบาลมิชชั่น
อ๋อโอเคตรงยมราชอ๋อโอเคเดี๋ยวเราจะ
แยกแยกยมราชใช่ครับ
ครับ
ไปเจอยมราชขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ
ตรงนี้มันเป็นทางคนเดินเราลองเดินไปดู เนื่องจากตรงนี้มันแคบอะนะ ก็ยังดีที่มีทางเดินข้างๆตรงนี้ แต่เราต้องอาจจะต้องคอยหลบ คนที่สัญจรไปมา เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไป เดี๋ยวอีก สองร้อยเมตรก็จะถึงแยกเอยมราชละ มันใกล้มาก คงเป็นถนนอันสุดท้ายที่เราจะข้ามกันแล้วนะแม่งเดินเดินข้ามถนนยากกว่าเดินทางรถไฟอีกแยกยมราช
จริง
เดี๋ยวเราต้องข้ามตรงนี้ไปอีกแล้วเดี๋ยวเราจะเดินกันในทางรถไฟใหม่อีกที อันนี้ ข้ามแยกยมราชมาห้าแยกยมราชแล้วต่อไปเนี่ย มันคงเดินไปแล้วไปถึงหัวลำโพงเลยดูดิตรงนี้มันไม่เหมือนเดิมใช่ป่ะมึงว่าไหม
อืม
คือตรงนี้มันมันไม่มีแบบว่าชาวบ้านอยู่ข้างในรางแล้วมันอยู่เป็นขอบนอกแล้วแต่เดี๋ยวเราจะมาเดินข้างในรางกัน
เออ
อ่ะเดินเดินไปกัน
Yeah, yeah. Hey, babe.
ยังแม่งมาพอดีว่ะ ข้างหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าสะพานดำ แล้วเราต้องเดินกลางทางรถไฟเนี่ยเพื่อจะข้ามสะพานเล็กๆข้ามคลองไป แต่ทีนี้ เราต้องดูว่ามันมีรถ มาทางไหนบ้างเพราะเราไม่รู้เลยว่ามันจะมาเลนไหนสับกันยังไงคือมันอันตรายอยู่เดี๋ยวเรารอขบวนนี้ผ่านไปปุ๊บแล้วเรารีบวิ่งผ่านตรงกลางไปเลย ตรงนี้ที่ว่าโหด
ตรงนี้ใช่ไหม
เออเพราะมันต้องข้ามสะพานไปไงมึงต้องเดินตรงกลางนะเว้ย
เออ
แล้วถ้าเกิดมึงเลือกจังหวะผิดเนี่ย รถมันมาพอดีมึงมันไม่หลบอ่ะ
เออ
มึงก็แย่เลย เพราะฉะนั้นเราต้องรีบไปกัน
ไปเว้ย ไป
Game over.
พอเราเดินตามรถรถเข้าสถานีกัน แล้วก็จะเจอภาพศิลปะ <laughs> ข้างๆทาง เนี่ยตรงนี้ตรงนี้จะเห็นได้ชัดว่ามันต่างจากไอ้ตรงตรงที่เราผ่านมาเยอะเลยที่มีชุมชนมีอะไรอย่างเงี้ย พอพาข้ามแยกยมราชมาเนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนกับคิดภาพเหมือนต่างประเทศอะมันก็จะเป็นแบบมีแต่รางสวยๆอย่างเงี้ย มึงรู้เปล่าว่าทำไมเขาถึงเขาถึงใช้คำว่ารางสังหรณ์ เพราะแต่ก่อนเนี่ยคนเดินทางรถไฟ แล้วเสร็จปุ๊บอะเวลารถไฟแล่นผ่านอะ มันจะมีแบบว่าเสียงหอนที่เกิดจากราง เออมันจะมีเสียงหอนที่เกิดจากราง เขาก็เลยบอกว่าเป็นรางสังหรณ์เพราะว่าคนน่ะรอคนรักกลับมาด้วยรถไฟไงพอได้ยินเสียงรางหอนปุ๊บเขาก็แบบคิดถึงคนรัก
เนี่ยหอนแล้วมึงไอ้เหี้ยตอนนี้เขาจะออกแล้วตัดรีบ
เอาเหี้ยชิบหาย เฮ้ย ข้างหน้าหัวลำโพงละ ถึงแล้วเนี่ยหัวลำโพง ร้านซับไปเล่นปลาจีนกันเลยดีกว่า
เดินนะ
ได้ เพลิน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  เดินนับก้อนหินไป เราเดินตามพี่เขาก็คือเราเรายังไงเราก็จะเดินจนถึง จนถึงสถานีให้ได้นะ ถ้าไม่มีใครว่า
ข้ามได้ไหมพี่
ข้ามเดินไปสถานีได้ไหมครับพี่ อ๋อพี่เขาบอกได้ครับ ครับผม ตามผู้ใหญ่มาไม่กัดด้วยผู้ใหญ่เขาบอกมา เอ้ยพี่ไปแล้วอ่ะ พี่เขาไปแล้วครับแล้วพวกเราจะยังไงต่อ ร้อยเมตรหน้า เราจะถึงชานชาลาแล้วซึ่งเป็นชานชาลาสถานีกรุงเทพหรือว่าหัวลำโพง ที่เราอยากอยากเดินมาถึงเนี่ยแหละ มันเดินมาได้
เย้ไป
สถานีหัวลำโพง หัวลำโพงจากตรงเนี้ย เราจะนั่งไปที่ไหนก็ได้ของประเทศไทยเนี่ยนะ
ใช่เป็นจุดเริ่มต้นของกรุงเทพ
เมื่อกี้ถามพี่พี่ที่เขาทำงานอยู่ที่ว่าทำไมมัน มันน่าสงสัยอะไรนะมันเงียบอย่างนี้พี่เขาบอกว่ารถไฟหลายขบวนมันยกเลิก ก็เลยทำให้สถานีนี้ดูร้างนะ อย่างอย่างคันนี้ที่จอดอยู่อย่างเงี้ย
อืม
เดี๋ยวรอออกตอนบ่ายสาม
อืม
เออก็อีกนานเลยกว่าจะออก ในที่สุดเราก็มาถึงนะ อ่าสถานีกรุงเทพหรือว่าหัวลำโพง ระยะเดินทางจากมักกะสันมาถึงตรงเนี้ย สรุปการเดินทางของเราเนี่ยมันเป็นไปได้ เราเดินมา ตามรางรถไฟเรื่อยๆระหว่างมักกะสันมาจนถึงประมาณอุรุพงษ์เนี่ยคล้ายๆกันหมดเป็นชุมชนทางรถไฟข้างๆเขาอยู่กันมาชั่วลูกชั่วหลานแล้วล่ะเขาไม่ย้ายไปไหนเขาอยู่กันตรงเนี้ย แล้วเขาก็ทำมาค้าขายอาหารตามสั่งหรือว่าขายของชำ จนถึง มีอาจจะมีลูกหลานเป็นวินมอเตอร์ไซค์เดินต่อมาเรื่อยๆมีซุ้มไก่ด้วย เต็มไปหมดเลย จนเราได้ไปคุยกับคุณลุงที่ที่เขาเอ่อเป็นเจ้าของซุ้มไก่ ถ้าเกิดไม่ได้มาเดินเนี่ยก็คงคงไม่เคยเจออะไรพวกนี้นะ แต่พอเดินมาเรื่อยๆปุ๊บก่อนที่จะเข้าหัวลำโพงเนี่ยมันว้าวมากเลยอะ เพราะว่ามันกลายเป็นว่าเหมือนกับเป็นทางรถไฟใหญ่ๆแล้วไม่ใช่เป็นแบบว่าไอ้ทางเล็กๆแล้วเราก็เดินซอกแซกไปตามชุมชน พอมันมาถึงตรงเนี้ย เราก็เลยรู้ว่าที่มันเป็นไปได้ ก็สุดท้ายก็มาถึงจนได้นะหัวลำโพงเรามาดูกันดีกว่าว่า อี พี หน้าเนี่ย วีอาเฮีย และเฮียโย่งเนี่ยเราจะไปโผล่กันที่ไหน แล้วติดตามชม